Infinix Note สิบสอง VIP สเปคจัดเต็มหน้าจอ AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล พร้อมการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เปิดราคาราวๆหมื่นบาทนิดๆเท่านั้นเอง Ayaneo Air เครื่องเล่นเกมพกพาระบบ Windows หน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาดพอกับ Swift Live เปิดราคาราวๆ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ เอาใจสายเกมเมอร์ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Infinix นับว่าเป็นค่ายโทรศัพท์มือถือที่พัฒนาอุปกรณ์ที่มีความน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นราคาที่ไม่แพงเข้าถึงได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็สเปคที่ที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง Infinix ก็จะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งรุ่นของเขา ชื่อว่า Infinix Note สิบสอง VIP ครับ ตัวนี้นะถือว่าเป็นรุ่นท็อปสเปคนี่จัดมาสุดมากๆเลย ทั้งหน้าจอทั้งกล้องนู่นนี่นั่นนะครับ Infinix Note สิบสอง VIP นั้นใช้แผงหน้าจอ AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Speed Rate สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ และรองรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ครับ สเปคแรงพอๆกับมือถือในปัจจุบันเลย ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Helio จี เก้าสิบห้า RAM แปด กิก Extended RAM ห้า กิก สามารถรวมกันได้ถึง สิบสาม กิกเลยทีเดียว สเปคยังไม่ระบุนะครับว่ามีความจุเท่าไหร่ในตัวเครื่องในส่วนของ ROM ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ ชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ชาร์จแบตเตอรี่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นชอบเรื่องการชาร์จเร็วเหมือนกันนะเนี่ย กล้องหลังนะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสาม ล้าน แล้วก็กล้อง Laser Detection Auto Focus นะครับที่เพิ่มความเร็วแล้วก็ความแม่นยำในการโฟกัส ส่วนกล้องเซลฟี่เนี่ยให้มา สิบหก ล้านพิกเซลครับ Infinix Note สิบสอง VIP นั้นยังเอาใจสายเกมมิ่งด้วยโหมด Master Game Kiss นะครับที่มาเพื่อในการปรับแต่งการทำงานนะครับในการเล่นเกมให้มีความลื่นไหลมีระบบการระบายความร้อนรวมถึงแผ่นกราฟีนนะครับ เก้า ชั้น มอนิเตอร์กันสั่น Dual X Axis นะครับ Linear Monitor Tactile System นะครับและยังมีลำโพงคู่ที่มีระบบเสียงแบบ ดี ที เอส เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ดี ที เอส ด้วยนะ Infinix Note สิบสอง จี เก้าหก นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถัดมาแล้วอีกรุ่นหนึ่งแล้ว ตัวนี้ก็ให้ความน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ ด้วยสเปคนะครับ หน้าจอ AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม Helio จี เก้าหก RAM แปด กิก Extended RAM ห้า กิก นะครับ คล้ายๆกันเลยเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ROM นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก micro เอส ดี card สอง เทราไบต์ แล้วก็จะมีแผ่นความร้อนนะครับ สิบ ชั้นอีกด้วย กล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องเซลฟี่นะครับ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ มี ดี ที เอส เอ็กซ์ แบตเตอรี่ ห้าพัน ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ อันนี้ชาร์จเริ่มเบาลงมาละ ไม่เท่ากับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ โดย Infinix Note สิบสอง VIP เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ดอลลาร์นะครับ หรือราวๆ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท ส่วน Infinix Note สิบสอง จี เก้าหก เนี่ยมีราคาอยู่ประมาณ สองร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท ส่วนจะวางขายในบ้านเราหรือไม่เนี่ยต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วนตัวชอบรุ่นท็อปเนาะ นอกจากสเปคที่ดีแล้วเนี่ยการชาร์จก็เร็วด้วย ทำให้ประสบการณ์ในการใช้งานเนี่ยดีมากขึ้น และราคาก็หมื่นนิดๆเองนะครับ ถือว่าถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นก็ถือว่ารุ่นนี้มีความน่าสนใจมากพอสมควรเลยทีเดียวครับ สำหรับใครคนไหนนะครับที่กำลังมองหาเครื่องเล่นเกมพกพาที่เป็น Windows แล้วก็มีกราฟิกระดับ เอ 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 Triple A ไปเลยเนี่ย ก็ไม่น่าจะพลาดเครื่องเล่นเกมตัวนี้ครับ ที่ Steam Deck เนี่ยที่มีการทำออกมาจากทางค่าย Ayaneo ประกาศเปิดตัวเครื่องเล่นเกมพกพาที่ชื่อว่า Ayaneo Air ซึ่งเป็นตัวเครื่องเล่นเกมพกพา Windows ที่สามารถมาพร้อมกับหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ซึ่งเคลมว่าสามารถที่จะเล่นเกมกราฟิกโหดๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด สื่อถือว่าเล่นได้ด้วยนะ และจะมีขนาดตัวเครื่องเนี่ยพอๆกับ Nintendo Switch Lite เลยทีเดียว Ayaneo Air นะครับ เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาของ Windows รุ่นแรกนะครับ ที่ใช้ panel เป็น โอ แอล อี ดี ขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ให้ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ ซึ่งแม้ว่าทาง Ayaneo เนี่ยจะยังไม่ได้เปิดเผยว่าขนาดและน้ำหนักของตัวเครื่องที่เป็นแบบรุ่นจริงเนี่ยขนาดเท่าไหร่กันแน่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็มีภาพประกอบให้เราเห็นว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วพอเวลาใช้งานเนี่ยจะประมาณไหน เดาๆแล้วนะครับ น่าจะประมาณ สี่ร้อย กรัมด้วยกัน และสเปคของตัวเครื่องเล่นเกมตัวนี้นะครับ จะเป็น พี ซี นะครับ ที่สามารถที่จะเล่นเกม Horizon ห้า นะครับ Elden Ring Elden Ring นะครับ Cyberpunk ก็คือมีแบบหลายอันที่แบบสามารถเล่นได้ด้วยชิปเซ็ตที่เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen นะ ทำให้เขาเล่นเกมได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีปุ่มนะครับที่สามารถใช้งานพกพาเล่นเกม Steam Deck นะ แล้วก็ที่มีลักษณะคล้ายๆกับ Nintendo Switch นอกจากนี้มีระบบกันสั่น เอ็กซ์ แอล Radial Monitor นะครับ ที่มีมาให้เราได้ใช้ด้วย รวมถึงช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิล พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ช่องเสียบ Micro เอส ดี Card และมีไฟ อาร์ จี บี อยู่ตรงกลางอนาล็อกด้วยนะครับ โดยรวมก็ถือว่าลูกเล่นมาเยอะแหละ และตัวนี้เนี่ยจะมีการเปิดให้พรีออเดอร์ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท แต่ไม่มีข้อมูลออกมาวางนะครับ ว่าจะวางจำหน่ายนอกประเทศจีนหรือเปล่า ถ้าใครสนใจก็เปิดตัวในจีนแล้วก็เครื่องหิ้วเอากลับมาก็ได้นะครับ น่าจะมีคนรับหิ้วอยู่นะ แต่ราคาก็จะบวกๆไปด้วยนะครับ ยังไงก็สนใจถ้ามีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอน สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย